สวัสดียามเช้าครับ วันนี้พามาเที่ยวมาชมแม่น้ำป่าสัก ธรรมชาติยามเช้านี่ก็ อืม ก็น่าทึ่งเหมือนกันแหละ ความสุขคนนะเนาะ นู่นน่ะมีการพายเรือเห็นโบราณเก่าๆไอ้ลักษณะของคนไทยสมัยโบราณนะส่วนมากจะใช้เรือกัน อยู่กับน้ำอยู่กับนี่เลย นี่ก็มาหาปลากันแต่น้ำลด ดูดิแต่ว่าตรงนี้มันลึกมากเลยนะน้ำแถวนี้นะ แต่ว่าน้ำมันตอนนี้น้ำเหลือน้อยแล้วเหลือแต่ก้นบ่อแล้วถ้าน้ำขนาดนี้ไม่ควรให้ไหลแล้วเนี่ย ต้องดักให้เป็นฝายน้ำล้นกันเป็นระยะระยะ นู่นอะ ฝายน้ำล้นยังอย่างเดียวยังไม่ได้ต้องฝาปิดเปิดด้วย เนี่ยเห็นไหม มาดูเลยโอ้ปลาเต็มกระชังเลยนู่นน่ะ ปล่อยให้ปลาเน่าเลย ปลาเรื่องอะไรมัน ขังปลาไว้แล้วไม่มาเอาเลยโอ้ เรือพายเรือเก่ง ทางนู้นทางนู้น พายเรือล่องตามแม่น้ำนี่มันก็ พายเร็วถ้าพายสวนน้ำนี่โอ้ ยังฝืด ว่าจะมาหัดขับเรือพายเรืออยู่เนี่ย นี่นี่นี่ยืมเรือเขา พายสักวันสองวันนะนะ ยังพายเรือไม่เป็นเลยนะเนี่ย เห็นเรืออยู่เนี่ยเดี๋ยว เป็นยืมเรือที่ถามกัน